พูดถึงเรื่องการลงทุนในทองคำหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเข้าใจยากใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะวันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเส้นทางการลงทุนทองคำสี่รูปแบบหลักๆ ที่จะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มีหลายคนเลยครับที่สนใจอยากจะลงทุนในทองคำแต่พอจะเริ่มจริง ๆ ก็มีคำถามขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะแล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ วันนี้เรามาหาคำตอบของคำถามนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ นี่คือ สี่ เส้นทางหลักในการลงทุนทองคำที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ มีตั้งแต่แบบที่จับต้องได้ง่าย ๆ ไปจนถึงเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อย เราจะไปดูกันทีละอย่างเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเภทแรกสุดเลยครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือทองคำกายภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ การได้เป็นเจ้าของทองคำจริง ๆ อยู่ในมือเราเลย หลักการพื้นฐานของการลงทุนประเภทนี้ก็คือ เงินต่อเงิน ทองต่อทองครับ มันคือการแลกเปลี่ยนกันแบบตรงไปตรงมาเลย เราจ่ายเงินไปเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งสวยๆ หรือทองรูปพรรณก็ตาม วิธีการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แค่ซื้อทองคำแท่งหรือเครื่องประดับมาเก็บไว้เป็นของเราจริง ๆ ซึ่งทองคำแท่งที่นิยมกันเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบหลักๆนะครับ คือทองคำแท่งมาตรฐานที่ความบริสุทธิ์สูงสูง อันนี้เหมาะกับนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ กับอีกแบบคือทองคำแท่งขนาดใหญ่ อันนี้สำหรับนักลงทุนสถาบันเขาลงทุนกัน และแน่นอนว่าต้องซื้อจากร้านหรือผู้ค้าที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับ แล้วคำถามคือการลงทุนแบบนี้เหมาะกับใคร ก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ชอบอะไรที่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องการสภาพคล่องสูง และก็มองหาความมั่นคงในระยะยาวครับ เอาละครับ จากการถือทองไว้ในมือ ทีนี้เราลองมาดูรูปแบบการลงทุนที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นกันดีกว่าครับ กับประเภทที่ สอง นั่นก็คือการลงทุนในทองคำแบบที่ไม่ต้องมีตู้เซฟ หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า ทองคำในบัญชี ทองคำในบัญชีหรือ Paper Gold เนี่ยนะครับ มันคือวิธีการลงทุนที่เราสามารถซื้อขายทองคำผ่านสถาบันการเงินได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปรับทองคำจริง ๆ มาเก็บไว้กับตัว พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการเป็นเจ้าของมูลค่าของทองคำแทนการเป็นเจ้าของตัวทองคำจริง ๆ นั่นเองครับ รูปแบบที่ฮิตๆกันเลยนะก็จะมีอยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือบัญชีสะสมทองคำอันนี้จะคล้ายๆกับการฝากเงินในธนาคารเลยครับ คือเราสามารถฝากเงินเป็นงวดๆเพื่อทยอยสะสมทองคำไปเรื่อย ๆ ได้ อีกแบบก็คือใบรับรองทองคำที่ธนาคารจะออกให้เป็นหลักฐานว่าเราเป็นเจ้าของทองคำจำนวนมากที่ฝากไว้กับเขา ซึ่งอันนี้ช่วยลดภาระเรื่องการจัดเก็บไปได้เยอะเลยครับ การลงทุนแบบนี้จึงเหมาะมากครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการมูลค่าของทองคำแต่ไม่อยากจะยุ่งยาก แล้วก็ไม่อยากจะรับความเสี่ยงจากการที่ต้องมานั่งเก็บทองคำไว้ด้วยตัวเองครับ ทีนี้เราจะขยับไปสู่โลกที่มัน advance ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับกับเครื่องมือการลงทุนทองคำขั้นสูงที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งเลย แบบแรกเนี่ยเรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือ forward contract ครับ สัญญานี้คือข้อตกลงที่สร้างภาระผูกพันนะครับ ย้ำว่าภาระผูกพันที่จะต้องซื้อหรือขายทองคำในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ในวันที่ระบุไว้ในอนาคต พูดง่ายๆก็คือล็อกราคากันไปเลยครับ ส่วนแบบที่ สอง เรียกว่า Gold Option ครับ อันนี้คือข้อตกลงที่ให้สิทธิกับผู้ซื้อแต่ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะซื้อหรือขายทองคำในราคาที่กำหนดไว้ ภายในวันที่กำหนดในอนาคตหรือไม่ก็ได้ จะเห็นว่ามันมีความยืดหยุ่นกว่าแบบแรกเยอะเลย และนี่คือหัวใจของความแตกต่างเลยครับ forward contract คือข้อผูกมัด คือต้องทำตามสัญญา แต่ Gold Option คือสิทธิที่จะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้ ซึ่งความแตกต่างเล็กๆน้อยๆตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารความเสี่ยงของนักลงทุนที่มีประสบการณ์สูง แน่นอนครับว่าเส้นทางการลงทุนแบบนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับมือใหม่เลย แต่จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์สูง มีความรู้ทางการเงินอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือสามารถยอมรับและบริหารจัดการความเสี่ยงที่สูงมากๆได้ และแล้วก็เดินทางมาถึงประเภทสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือการซื้อขายกันแบบทันทีทันใด ที่ราคาตลาดในปัจจุบันเลยครับ การซื้อขายแบบนี้เราเรียกว่า Spot Gold ครับ มันคือการซื้อหรือขายทองคำกายภาพกันแบบตรงๆเลยนะ ณ ราคาตลาดในขณะนั้น หรือที่เราเรียกว่าราคา Spot ซึ่งก็จะมีการชำระเงินและส่งมอบกันทันที ไม่ว่าจะที่หน้าร้านทองหรือผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ การลงทุนแบบนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนสายไวที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วตามสภาวะตลาดแบบเรียลไทม์และในขณะเดียวกันก็มองหาการป้องกันความเสี่ยงในระยะยาวไปด้วยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้ง สี่ เส้นทางกันไปแล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเลือกแบบไหนดีล่ะ เรามาดูตารางสรุปกันดีกว่าครับ ที่จะช่วยเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ประเด็นสำคัญทั้งหมดสรุปอยู่ในตารางนี้แล้วครับ จะเห็นว่าถ้าเน้นการครอบครองจริง ๆ ก็จะมีทองคำกายภาพกับ Spot Gold แต่ถ้าอยากได้ความสะดวกสบาย ก็ต้องมองไปที่ทองคำในบัญชีหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ทีนี้พอมาดูที่ระดับความเสี่ยง สัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็จะสูงที่สุด เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ ในขณะที่แบบอื่นๆเนี่ยความเสี่ยงจะต่ำลงมาหน่อย ตารางนี้เป็นเหมือนเข็มทิศครับที่จะช่วยพิจารณาเพื่อหาจุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับเป้าหมายการลงทุนของแต่ละคนครับ และคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ เมื่อได้เห็นทางเลือกทั้งหมดนี้แล้ว สไตล์การลงทุนแบบไหนที่จะตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินที่แตกต่างกันของแต่ละคนได้ดีที่สุด นี่คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปตอบ เพื่อที่จะเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนทองคำของตัวเองครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ